สวัสดีครับ การปรับ bed temp ของฐานนะครับสำหรับเครื่องของ Anycubic เนาะที่ใช้ slicer Anycubic Slicer Next นะครับ ก็ สามารถปรับใน slicer ได้เลยบางคนที่เจอปัญหา ปรับหน้าเครื่องแล้วมันเด้งกลับมาเป็น อีก องศาหนึ่งนะครับ เพราะว่าเครื่องเนี่ยจะมีการตั้งอุณหภูมิไว้ 2 ส่วนก็คือส่วนของ layer แรกนะครับ ทั้งหัวฉีดแล้วก็ฐานเลย แล้วก็ส่วนของหลังจาก layer แรกนะครับ ตั้งแต่ layer 2เป็นต้นไปครับ ก็วิธีการตั้งอยู่ตรงนี้ครับผม คลิกที่ตั้งค่าตรงนี้ตรง filament นะครับ ด้านหลัง จะมีให้ edit แล้วก็คลิกมาปุ๊บ เราเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงด้านล่างเลย จะมีนี่ครับ print temperature nozzle นะครับ อันนี้ first layer อยู่ที่ 230 นะครับ แล้วก็ other layer อยู่ที่ 230 เหมือนกัน ก็คือเป็นอุณหภูมิ 230 ตั้งแต่เริ่มยันจบครับ ส่วน bed temp นะครับ bed temp เนี่ย มันก็จะมีให้เลือก 3 ส่วนนะครับ เพราะว่าแต่ละคนอาจจะใช้เพจที่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นแผ่น PI เนาะทั่วไปก็คือ PI Spring Sheet เป็น texture ซึ่งจะมี พื้นผิวที่มันไม่ได้เรียบนะครับไม่ได้เรียบจะมีหยาบๆนิดนึง เพื่อให้ชิ้นงานเกาะได้ดีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็น smooth plate smooth plate นี่ก็จะเรียบขึ้นมาเรียบกว่า เวลาปริ้นเนี่ย ชิ้นงานตรงฝั่งที่ติดกับฐานนะครับ ผิวจะเรียบกว่าตัว texture นะครับ ส่วน cool plate นะครับ อันนี้เป็นเพจ เฉพาะก็คือเพจเนี่ยจะยึดเกาะชิ้นงานค่อนข้างแน่นนะครับ ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นแล้ว อุณหภูมิเนี่ยจะถูกตั้งไว้ไม่เยอะนะครับ ตั้งไว้น้อยมาก ทีนี้โดยปกตินะครับ เครื่องเนี่ยจะถูก เครื่องทั่วไปก็ใช้เป็น texture PI plate นะครับที่อันนี้ base type ที่เราเลือกไว้นะครับ เราก็ตั้งอันนี้มันถูกตั้งไว้ที่ 65 เนาะ 15ไม่เปลี่ยนเราก็ตั้งไปที่สมมติใช้ PETG เราตั้งที่ 75ครับชั้นแรกแล้วก็ ชั้นถัดไปก็75นะครับ แก้ไข 2 ตัวไปเลยนะครับ จริงๆอันนี้อาจจะไม่ได้ใช้แต่ว่าจริงๆใช้อุณหภูมิเดียวกันก็แก้ไขไปด้วยเลย นะครับ แล้วก็กด save ครับ กด save เสร็จมันก็ เดี๋ยว save เสร็จขึ้น อันนี้มันจะเป็นชื่อใหม่นะครับ อันนี้เราต้องดูดีๆดีๆเพราะว่า บางทีเราไป save แล้วมันเปลี่ยนชื่อใหม่แต่ว่าอันนี้เรายังใช้อันเดิมอยู่มันก็ไม่มีผลนะครับ แล้วก็ ดูโปรไฟล์ด้วยนะครับว่าเราใช้ตัวไหน โอเค นี่ก็ประมาณนี้ครับการตั้งค่าอุณหภูมิของฐานครับ เพราะบางคนมือใหม่เนี่ยตั้งไปแล้วอาจจะเอ๊ะทำไมตั้งหน้าเครื่องแล้ว มันเด้งกลับไปนะครับอีกอันอุณหภูมิหนึ่งเพราะว่า first layer กับ other layer ปกติมันจะตั้งไม่เท่ากันจริงๆฐานก็ใช้เท่ากันไปเลยก็ได้นะครับ layer เดียวกันมันจะได้อุณหภูมิไม่แกว่ง ส่วนหัวฉีดเนี่ย อาจจะตั้งไม่เหมือนกันนะครับโดยปกติก็ชั้นแรกอาจจะสูงกว่าหน่อยเพื่อให้มันยึดเกาะฐานได้ดีขึ้นนะครับชั้นถัดมาก็เพื่อให้มันพิมพ์สวยที่สุด ในแต่ละเครื่องในแต่ละเส้นของเรานะเพราะว่าแต่ละเส้นเนี่ยมันก็อาจจะมีการจูน temp อย่างเช่นใช้ temp tower นะครับจูนเพื่อหาค่าอุณหภูมิที่ดีที่สุดของเส้นนั้นๆชนิดนั้นๆแบรนด์นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่าอุณหภูมิ